โชว์ drop rate อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ครับ ถ้าผมรีบรีวิวตัวละครรัวๆนะ พูดได้เลยนะ แป๊บเดียวแล้วแหละนะครับผมนะเออ อ๋อ แป๊บเดียวแจกนะครับป่าแป๊บเดียวช่องบิน และบัวอะไรยังไม่ใช่เป็นเซฟขาแดง
攻撃開始。
อิสกระบังอิสกระบิงอิกระบงกระเบงวังบอง สิ่งคือบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลังขาหมูฟันเลย พูดตรงๆว่าคลิปนี้จะแบบว่าใช้เสียงได้อย่างไม่เต็มที่นะ คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้เจ็บคออยู่ แล้วก็ไปหาคุณหมอมาแล้วเนาะก็คือเป็นต่อมทอนซิลอักเสบนะครับผมนะแล้วก็มีเป็นเรื่องของ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มาที่ผมไม่คิดไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นตัวละครนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของหนวดดำหรือว่าเป็นตัวอื่น ซึ่งตัวนี้พูดเลยว่าคาดเดาไม่ได้จริงๆนะครับผมนะจะเป็นเรื่องของตัวเซราฟิม S N A C นั่นเองนะครับที่เป็นเซราฟิมในรูปแบบที่ก๊อปโบอาแฮนค็อกเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมนะแล้วถ้าคิดดูว่าเขาเอา อี เอ็กซ์ ที่เป็นเซราฟิมทั้งหมดเจ็ดเทพโจรสลัดทั้งหมดนะก็คือเจ็ดตัวเลย คิดเอาแล้วกันนะครับผมนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนถ้าคุณมีคอลเลกชันเซราฟิม ที่เป็น อี เอ็กซ์ ทั้งเจ็ดตัว แต่มันก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะนำเซราฟิมตัวอื่นมาเป็น อี เอ็กซ์ นะครับผมอ่าซึ่งเขาจะมีเป็นเรื่องของกาชาที่จะต้องใช้ตัว เอช พี โดยการที่ตัว เอช พี เนี่ยเราจะสามารถหาได้ต้องมากดกาชานี้ก่อนเป็นกาชา Step Up นะครับ Super Bounty Fest ตรงนี้ เพื่อที่จะเอาเป็นอุปกรณ์ X Head นะครับผมนะทั้งหมด สิบสอง อันนะครับในหนึ่งราวนะครับที่เราจะต้องโดนคือ สองร้อยห้าสิบ เพชร สอง ราวเท่ากับ ห้าร้อย เพชรนะครับและในราวที่สามเรากดอีกสอง step นะครับเราก็จะได้อันนี้ สิบสอง อันนะครับอุปกรณ์ X Head ทั้ง สิบสอง อัน เราสามารถที่จะนำมาแลกเป็นการ์ด เอช พี ใบสีม่วงได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ สิบสอง ชิ้น นะครับผมนะ ซึ่ง หกร้อย นะครับ คูณกับ ห้า นะครับผมนะเท่ากับ สามพัน เพชรจะการันตีหนึ่งตัวนะครับผมนะแล้วเรื่องของ drop rate ของน้องเนี่ยโชว์ drop rate อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ครับก็เท่ากับว่า อี เอ็กซ์ ทั่วไป rate ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมโอเคโดยที่เขาจะมีตู้สำหรับแบบสายชอบวัดดวงเนาะกดทีละห้าเพชรกดเข้าไป อยากกดก็กดเข้าไปแล้วแต่เวรกรรมเอาเฮ้ย เฮ้ยยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ธงดำก็ไม่แน่นะครับโป้งเข้ามาโอ้โหซันจิอาราบัตต้านะครับผมนะ อ่ะถ้าใครอยากจะเล่นตรงนี้ก็สามารถมาเล่นได้นะแบบกดไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยมีเหลือเศษกดไปเผื่อมันทีเดียวได้อย่างเงี้ยปั๊บอ่ะอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยบอร์ด นะผมนะได้เป็นคุณกิงมาครับโอเคเรา back กลับมานะฮะเรามาอยู่ที่ step นี้ดีกว่าดูว่าผมนะมีอยู่ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ผมจะเสียเท่าไหร่ รหัสเนี้ยคือเป็นรหัสที่ผมสุ่ม Luffy X Head เข้าไปนะครับแล้วก็ได้ทำการทำ Luffy X Head เนี่ยทำเหรียญ Luffy X Head ทั้งหมดเหรียญจมเจ็ดสิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคอู้ แล้วรอบนี้มาเป็นสมบัติทองแล้วกลายเป็นสามสอง จี อาร์ กระทงแดงกระโดดมาสาม สอง หนึ่ง skip ปั๊บตาเป็นภูดำจบครับผมบอร์ดเท่ากับได้รุจิขี้ไก่มาเลเวลหนึ่งร้อยพอดีแล้วก็ที่ผมเคยพูดไปที่ กาชาลูฟี่ X Head คลิปนั้นผมบอกว่าคลิปนี้ก็ทันตู้สิบเช่นกันนะครับผม <laughs> ซึ่งโกงมากครับถ้าหากว่าผมรีวิวรหัสนี้เสร็จแล้วผมแจกเนี่ย พูดได้เลยว่า น้องสามารถเอาไปปั้นต่อได้เลยผมจะพยายามให้เพชรเนี่ยมันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เพชรนะครับเพื่อแจกไปแล้วจะได้ไปปั้นต่อได้นะครับผมนะแต่ใจจริงๆก็คือถ้าแจกไปแล้วรหัสนี้ ก็ไม่อยากให้เสียนะก็เฉพาะเฉพาะคนที่เป็น Android แต่ถ้าหากว่ามันไม่ไหวจริงๆยังไงก็ต้องใช้เพชรให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยแจกรหัสแล้วใครเปลี่ยนทันคนแรกคนนั้นก็ได้รับรหัสไปอะไรแบบนี้มันจะมีเงื่อนไขหลายอย่างแต่พูดตรงๆว่าก็ต้องรอผมรีวิวเสร็จก่อน ซึ่งรหัสของผมเนี่ยที่ เป็นรหัสดองแล้วก็เก็บไว้รีวิวเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะครับผมนะแล้วยังไม่เป็นธงทองเลยสักอันนะครับผมรอมันธงทองอยู่ตอนนี้นะครับ เออมีน่าจะประมาณ สิบยี่สิบ รหัสได้มีทั้งแชงเยสทั้งสามสหายทั้งอะไรที่เป็นแบบว่ายาซบฟิล์มเลสด้วยนะครับผมเบนเบกแมนด้วยแชงฟิล์มเลสด้วยโอ้ยมีหลายรหัสบ้างนะครับลูฟี่เหลืองที่เป็นเหรียญสีอ่ามีด้วยนะครับผมนะยามาโตะไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเออคือรหัสผมเยอะมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวต้องรีบแจกแน่นอนแหละเพราะว่าน้องอยากให้ผม comeback รีวิวผมถ้าผมรีบรีวิวตัวละครรัวๆนะ พูดได้เลยนะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมนะเอออ๋อแป๊บเดียวแจกรหัสป่าแป๊บเดียวช่องบินไอ้ทีนี้ก็เล่นไปเรื่อยนะครับผม <laughs> อย่างน้อยก็ให้ห้าบาทสิบบาทก็ต้องมีกันบ้างนะครับผมนะจะได้แบบว่าดูกาชาเพลินๆไม่เบื่อนะครับผมนะอ่ามารอบนี้ก็คือเหมือนจะโดนไปกี่เพชรแล้วก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเป็นสามสองยาสมบัติแดงหูยไม่ใช่สามสองยาธงแดงไม่ใช่สมบัติแดงแต่เป็นภูทองยังพอมีลุ้นป้องเข้ามาครับผมอุ้ยดองกิโฮเต้โดฟามิงโกในวัยหนุ่มครับผมบิโลไว้นั่นเองครับผมนะ อันนี้โหดนะฮะตัวนี้ถือว่ายังยังเล่นได้นะครับผมนะพูดตรงๆนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงถ้าหากว่ามีเซราฟิม S Max ที่โกงขนาดนี้ในอนาคตนะครับจะต้องมีตัวละครที่โกงมากๆแน่นอนเนาะในปัจจุบันโรเจอร์วิ่งก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วนะ อ่าถามว่ายังน่ากลัวไหมเอาสำหรับผมนะถ้าผมเจอผมก็ยังหวั่นอยู่ <laughs> เออแต่บางคนก็ไม่ได้หวั่นกับโรเจอร์แล้วนะครับผมนะโรเจอร์ก็ได้ กูเจอโรเจอร์มึงก็มาบางคนนะครับผมนะที่ที่กล่าวกัน ครับแต่ผมก็หวั่นนะเพราะโรเจอร์มันตึงจริงสายโล่แต่มั่นใจอยู่แล้วว่าไม่ใช่ S-Max แน่นอนเพราะว่าเป็นเจลดิโนมิสเตอร์ทีครับผม องค์กรอาชญากรรมบาร็อกเวิร์กนั่นเองนะครับ เจ้าสามนั่นเองเนาะหัวแม่งเป็นเลขสามเทียนผู้ที่มีบทค่อนข้างที่จะเด่นนะเออบทเขาเด่นเพราะว่าเขาช่วยเอสบันคีทำกุญแจเทียนให้ด้วยและเรียบร้อย ดีดนิ้วเลย ปังเรียบร้อยผมบอกเลยว่าสามสอง จี อาร์ แน่ๆสิบสี่ จี อาร์ ว่ะ สิบสี่ จี อาร์ แต่ภูทองคือได้เล่นครับผมเปาะโอ้โหภูแดงยังพอได้ลุ้นครับผมแต่เป็นสายวิ่งคือหมดสิทธิ์ลุ้นเพราะมันคือโล่น้ำเงินไงและกลายเป็นนาหมาซัตเตอร์คาราเบลนมใหญ่ครับผมนะ โอ้โห ชุดว่ายน้ำครับผมนะสวิมมิ่งสูทเลยนะครับ ผมเคยแล้วนะเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะ แนะนำว่าอย่าไปหาดูนะถ้าไม่อยากจะปวดหัวเสียสายตาอะไรอย่างงี้นะครับสามสอง จี อาร์ ไหมยี่สิบเจ็ด จี อาร์ แต่ธงดำเฮ้ย หนักเลยนะอีวานกอล์ฟครับผมอย่าให้กูต้องทำคลิปแก้แค้นเลยนะครับพูดตรงๆนะไม่อยากทำป๊อกเข้ามามาเดียวอย่างนี้คือจบครับผมนะและเป็น สามสอง จี อาร์ ธงดำแต่ว่าเป็นสมบัติดำเช่นกันและกลายเป็นภูดำแล้วหมดและจบครับผมโอ้ยหนักอยู่ เสียไปแล้วนะครับประมาณหกร้อยเพชรนะครับผมนะอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปทำการรับแล้วกดการดวงกันดีกว่าอู้หมดครับผม คือเพชรของผมนะมีแค่ สองพันหกร้อย นะครับเท่ากับผมจะไม่ได้การันตีเอาแบบชัวร์ๆเลยนะ ความหนักหน่วงเลยนะ เพราะนั้นมันทำให้เกิดความเสี่ยงได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้การม่วงเนี่ยการม่วงตัวนี้มียี่สิบเอ็ดใบเห็นไหมปักเข้ามา โอเค มา รับการม่วงก่อนนะครับได้หนึ่งทีได้ได้ซองม่วงหนึ่งทีมา ลองวัดซองม่วงนะความจริงอันนี้ก็ได้แจกฟรีนะก็ลองดูก็ได้ทีนึงไม่เสียหลายเลยปักเข้ามาบอดอยู่แล้วอย่างนี้ นะครับผมโอเค ต่อไปเป็นการม่วงนะครับ หนึ่งทีการม่วงอันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ หูหนึ่งเปอร์เซ็นต์เซราฟิมอยากอยู่นะครับ แต่ตอนผมบวชพระสอนมาว่าอย่าพูดคำว่ายากขอได้ไหมยากไม่ไหว ไม่เอาท้อเหนื่อยไป ใส่โลแต่ไม่ใช่แน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมอุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะนะโอ้โหไดมอนด์โจสครับผมนะ สุดยอดมากเนาะ เป็นหัวหน้าหน่วยที่สามของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองนะครับผมนะไอ้โจเอ้ย ไอ้โจสโมตแตสครับผมนะไม่เป็นไร ถ้าโลแล้วแม่งแบบว่าเป็นสเน็กแมนก็ได้ลุ้นเลยไงแต่เนี่ย ยากละ ครับผมเนี่ยคำว่ายากหยุดพูดได้ไหมไอสัตว์เออสมบัติทองแล้วบนขวาเป็นสิบสี่ จี อาร์ แต่ว่าเป็นธงทองภูสีปั๊บทอง อันนี้ไม่แน่เผื่อได้เล่นครับผมถ้าพร้อมแล้วครับผมป๊อกเข้ามา ตัวแรกคือซิงกิบอลเข้ามาสายโล่ครับผมกลายเป็นคุโรบิและกลายเป็นสายหมัดเกียร์สี่กีเสียมาเท่ากับเป็นขี้เกลือชิลิว แห่งสายฝน นะครับผมนะเออและไปต่อครับโป้งมากลายเป็นสายวิ่งนามะซับเต็ดคาราเมลมาอีกหนึ่งและกลายเป็นชักว่าวครับผม ชอปเปอร์ชักว่าวมาปุ๊บกลายเป็นสายวิ่งและชอปเปอร์เท่านี้ชนี่ชอปเปอร์กับสายโล่มาเป็นมอร์แกนมือขวาและหมัดมากลายเป็นจูจูจุ๊บมากับกลายเป็นโคบี้แบบอันกับสายวิ่งมาเป็นนามะซับเต็ดคาราเมลและกลายเป็นสายวิ่งชอปเปอร์และน่าจะหมดแล้วกับอุซบ มาสองตัวว่ะ อู้ชักว่าวเวลร้อยครับผม ชักว่าวเราเวลร้อยครับผมนะยอมได้ครับผมนี่ครับ ถือว่าได้เล่นครับผมนะ มาสี่ละ บอกเข้ามาโอเคสมบัติทองได้รุ่นครับผมนะ ได้รุ่นมาลาเป็นธงแดงธงแดงแล้วได้นิ่งอยู่นิ่งครับสามสองยากระโดดมาภูทองได้ลุ้นครับผมบอกเข้ามาภูทองมาไหลเลยครับผมนะถ้าไหลแล้วโป้งมากลายเป็นสายหมัดกลายเป็นซันจิมาก่อนและกลายเป็นบากี้ครับผมบากาน่ากับมังกี้ลูฟี่และโลมากลายเป็น จังโก้ครับผมนะดีจังโก้วันทูจังโก้กับเฮเมโปเด็กเป็ดและวิ่งมาอีกเป็นเฮเมโปอีกหนึ่งสายโลกกลายเป็นโซโลมาครับผมโซโลเข้ามาการวิ่งวิ่งมาระบุการันตีแน่ๆว่าโบอายังไม่มากลายเป็นแฟรงกี้ซูเปอร์และโบอาเลยยังไม่ใช่เป็นเซฟขาแดง
攻撃開始。
อิสกระบังอิสกระบิงอิกระบงกระเบงวังบอง สิงกบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลองบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลองบลิงบลังบังบลิงบลังบังบลิงบลังบลังบองดูเดเดดูเดอิชิบะอุเอ ตัวเดียวรู้เรื่องครับผม ถือว่ากูคนที่โคตรดวงดีสุดในโลกี้นะครับผมนะอ่า เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเดี๋ยวผมจะเก็บไว้สุ่มพวกตู้เศษอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอ่ะตอนนี้ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องแลกใบม่วงแล้วก็ได้นะครับผมนะอ่าไม่เป็นไร ไปรหัสดองมามาเอาสักหน่อยเว้ย อ่ะลองคลิปนี้ผมขอรหัสหนึ่งนะกันเพราะว่าเดี๋ยวเก็บเศษไว้ข้างหน้าเนาะเออเก็บเศษข้างหน้าไปครับผม สุ่มมา Android นะสองร้อยบาท เคยค่ะถ้าใคร iOS สุ่ม iOS นะดูดีๆนะครับเพราะว่า เออ มีมีเขาเรียกว่านะมีคนกดผิดบ่อยแล้วก็ทักมาทางแฟนเพจผมนะครับว่า บอกว่าไอไอร้านเนี่ยมันโกงนะครับเออความจริงดูดูระบบดีๆนะครับอืม ระบบดีๆถ้าเป็น iOS เนี่ยก็กดตรงนี้ถ้าเป็น Android กดตรงนี้นะครับผมนะ เออ มาไปครับบงเข้าไปครับผมโอเค โอเค ทำการก๊อปปี้มาเลยครับผมวางไป เดี๋ยวได้รู้กูบอกแค่นี้แหละกูเข้าแบบภาษาจีนเลยเอ้ากูไม่แก้ด้วยเอ้า ปักอู้สามพันสี่โอเค สองร้อยบาทสามพันสี่อย่างน้อย อี เอ็กซ์ ก็ยังดีเว้ย มารับของอีกเพลินๆ โอ้โหสามร้อยเซสามร้อยแปดสิบเซครับผมนะ ไหลลงไปไหลลงไป อ่าลูฟี่หนึ่งครับผมนะ ลงมาโอ้คิดหนึ่งคิดหนึ่งครับผมนะรอหนึ่งรอหนึ่งครับผมนะอืมไข่ตูหนึ่งครับผมนะไป ลงไปหมดแล้วครับผมนะโอ้โห เท่ากับมีลูฟี่ชิมะหนึ่งที่พอจะมีแววสุดในในแก๊งนี้นะครับ เอ้ยไม่มีเอ็กเว้ย ใช่ไหมหรือกูมองไม่เห็นปะ เออบางทีตาไม่ค่อยดีตาผมไม่ค่อยดีนะเอาตรง ทีหนึ่งอะเป็นไรไป วันไหนก็มาแล้วไง ตอนรับภาษาไหนภาษาญี่ปุ่นระวังไง ป่ง ไม่น่าใช่วะ โอ้คอโคไดครับผม พอพอพอ พอเลยพอเลย พักเลยนี่ ใครได้รหัสคอมเมนต์บอกหน่อยนะ อันนี้ โอเค อ่ะเอาไปครับ เชี่ยสุดจัดนะครับผมนะอ่ะเอาง่ายๆก็อย่าลืมถ้าสนใจรหัสดองเนาะสิบบาทก็มีโอกาสได้รหัสดองที่มีเพชรถึง ห้าพัน เพชรเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยกับ ซอมบี้คิด ดอท เน็ต ขอบคุณมากๆที่รับดูจบนะครับขอบคุณมากเลยครับ โหยอมใจเลย โอเค ขอกดหน่อยแม่งเซียนว่ะเห็นแล้วเซียนว่ะเฮีย โอ้พอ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 พักพักเลิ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 ก เลิกเลยเลิกเลย